อยากจะบอกทุกคนว่า คุณเลือกได้ คุณจะเป็นใครก็ได้ในแบบที่คุณอยากจะเป็นนะคะสำหรับตัวโค้ชเหมยเองเลยก็จะเป็นคนหนึ่งค่ะที่รักในการเรียนรู้รักในการพัฒนาตัวเอง และก็จะเลือกอาชีพที่มันตอบโจทย์กับชีวิตของตัวเองนะคะ ก็คือการที่อยากไปไหนก็ไป อยากทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ โค้ชเหมยอยู่ที่นี่ค่ะ โค้ชเหมยไปเที่ยวที่ไหน โค้ชเหมยก็ไม่ได้ไปแค่เที่ยว แต่โค้ชเหมยค่ะ จะไปสร้างธุรกิจด้วยการที่อัดคลิปวิดีโอ ให้ความรู้ทำภาพทำคลิปต่างๆค่ะ ซึ่งความรู้เหล่านี้ค่ะ มันเกิดจากการที่โค้ชเหมยค่ะ มีความสุขและรู้ตัวเองอย่างชัดเจนว่าฉันเป็นใครบนโลกออนไลน์ ฉันเป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหาให้ใครเรื่องอะไร สำหรับเพจนี้นะคะ ที่โค้ชเหมยแบ่งปันทุกคนไว้นะ เป็นเพจที่จะช่วยให้ทุกคนค่ะ ได้พาตัวตนของตัวเองค่ะ ออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง personal brand ไม่ว่าจะออกมาเป็นครูเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์หรืออยากจะออกมาขายสินค้าแบ่งปันสินค้าของตัวเองนะคะ โค้ชเหมยก็เอาความรู้ดีๆค่ะ มาแบ่งปันไว้อยู่ในเพจนี้ คุณกดติดตามไว้แน่นอนว่าคุณก็จะได้ความรู้ดีๆนะคะ อยากได้รายได้ ห้าหมื่น แสนต่อเดือน หลักล้านต่อเดือน คุณก็สามารถทำได้นะคะ ขอแค่มีความตั้งใจจริง และต้องการประสบความสำเร็จจริงเนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่จะเป็นสิ่งร้ายและขับเคลื่อนพาคุณเดินหน้าสู่ความสำเร็จนะคะทุกคนค่ะ และก็แบ่งปันทุกคนว่าวันนี้อยากจะสำเร็จ คุณต้องเติมความสุข คุณต้องชาร์จแบตให้กับตัวเอง โค้ชเหมยจะชาร์จแบตให้กับตัวเองด้วยการที่เที่ยว นะคะ พาตัวเองมาเที่ยว อ่านหนังสือ เรียนรู้จากคนสำเร็จ และลงมือทำในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะคะ สิ่งเหล่านี้คุณจะต้องทำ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 โดยไม่หยุด และจะต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายเท่านั้นค่ะ โค้ชเหมยไม่ได้มองว่า วันนี้ใครจะมองฉันแบบไหน วันนี้ใครจะมองฉันยังไงไม่ค่ะ แต่สำหรับตัวโค้ชเหมยเองเลยนะคะ ซึ่งโค้ชเหมย เดินหน้าสู่ความสำเร็จด้วยการลงมือทำ ทำทำทำเรียนรู้ ทำทำทำเรียนรู้อยู่แบบนี้ค่ะวนลูปอยู่แบบนี้นะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ให้คุณติดตามคนที่เขาประสบความสำเร็จ ให้คุณติดตามคนที่เขาค่ะ เป็นไอดอลของคุณ คุณชอบใคร คุณรักใคร หรือคุณอยากจะเป็นใครค่ะ คุณสามารถเป็นใครก็ได้บนโลกออนไลน์นะคะ และถ้าใครนะคะที่ยังคิดว่าตัวเองเนี้ย ยังไม่สามารถที่จะออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ได้ อยากจะขายสินค้านะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง กลัวกล้องตื่นกล้องนะคะ โค้ชเหมยมีคอร์สเรียนให้คุณได้เรียนค่ะ คือคอร์ส ไลฟ์ อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือนะคะ คุณสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ในคลาสนี้ ซึ่งบอกเลยว่าในคลาสนี้คุณจะได้ออกหน้ากล้องอย่างเป็นมืออาชีพ ได้เป็นมือโปร และคุณจะได้ทั้งหมด สิบ เทคนิคนะคะ และก็จะมีโบนัสเพิ่มให้เรื่อยๆ โอเคไหมคะ คุณก็จะได้รับการเรียนรู้ที่จะต่อยอดให้คุณค่ะ ไลฟ์อย่างไฮโซนะคะ ไลฟ์อย่างไฮโซ ไลฟ์อย่างมือโปร ด้วยกล้องมือถือค่ะ คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะว่าวันนี้ฉันจะออกมาสวยไหมอย่างโน้นอย่างนี้ค่ะ บอกเลยว่ามีทุกเทคนิคให้คุณ แล้วคุณก็จะเป็นมืออาชีพ และคุณก็จะเป็นมือโปรค่ะ อยู่ในคลาสเรียนนี้นะคะ ไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือนะคะ คุณสามารถ ที่จะลงเรียนได้ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่วันนี้ถ้าใครอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คุณรับไปเลยราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณลงเรียนแล้วคุณจะได้เทคนิคดีๆเจ๋งๆนะคะ เอาไปใช้ เอาไปออกหน้ากล้อง พาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง เอาสินค้าของตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง และบอกเลยว่าวันนี้ถ้าคุณสร้างตัวตนได้ ต่อให้คุณขายสินค้าเป็นร้อยอย่างคุณก็ขายได้ โอเคนะคะ แต่วันนี้จะต้องพาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง ออกมาอย่างมืออาชีพก่อนนะคะ และคุณก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ท่านไหนที่สนใจค่ะ ทักไปได้ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท วาสนา สำหรับคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ รับไปเลยราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วิชาไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือนะคะทุกคนค่ะ และเราพบเจอกันในคลาสเรียนนะคะ รักทุกคนและปรารถนาดีกับทุกคนค่ะ ต้องการให้ทุกคนค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะ รักทุกคน ปรารถนาดีกับทุกคน อยากช่วยเหลือทุกคนค่ะ ให้ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ สามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากความรู้ที่คุณมี สามารถที่จะเอาสินค้า สามารถที่จะเอาธุรกิจของคุณค่ะ มาไว้บนหน้ากล้องนะคะ และคุณก็จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้อย่างปังๆเลยทีเดียวนะคะ ไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือค่ะ ทักไปได้ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท วาสนา นะคะ แอดมินยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาคุณอยู่ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท วาสนา นะคะ และพบเจอกันในคลาสนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ